สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกันค่ะกับช่องนิชาเหรียญโปรยทานค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเหรียญโปรยทานเป็นดอกไม้กันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ใช้หลอดพลาสติกนั่นเองนะคะ สีสันนี่เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญของเรา วันนี้เราใช้ตะกร้อนะคะ เพราะว่าดอกไม้ของเราเป็นดอกใหญ่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นทำเกสรก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เกสรของเราก็ ตัดหลอดมาประมาณ 12 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะตัด ซอยเล็กๆค่ะ ใช้ลวดเส้นเล็กสอดเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ดันให้อยู่ด้านบนค่ะ เราพยายามดันหลอดให้อยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ แล้วก็นำกรรไกรมา ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ ตัด เป็น ซอยชิ้นเล็กๆ อย่างที่เราเคยตัดกันมาแล้วนะคะ การทำเกสรก็เหมือนกันค่ะ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราตัดเร็วได้นะคะ เพราะว่าเรามีลวดอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวเลยว่า หลอดของเราจะขาดนั่นเองค่ะ ตัดไปจนสุดปลายหลอดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ดันลวดให้อยู่ด้านบนสุดเลยค่ะ เมื่อเราตัดได้เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขยับลวดกันนิดหนึ่งนะคะ ถ้าลวดของเราตรงก็ไม่ใช่ปัญหา <laughs> แต่ถ้าลวด ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราดันลวดอยู่ด้านบนแล้วเราก็ตัดไปเรื่อยๆค่ะ จน สุดปลายหลอดเลย วันนี้เราใช้แค่ 12 เซนนะคะ ไม่ยาวมาก เราตัดมาจนสุดปลายหลอดแล้วนะคะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับการตัดเกสรแต่ยังไม่เสร็จดีนะคะ ดึงออกมาเลย ดึงลวดออกมาเลย เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องม้วนด้วยนะคะ แต่เรายังไม่ม้วนนะ เดี๋ยวเราใช้เรียกว่าทำกลีบดอกไม้ก่อนเลยดีกว่านะคะ เราจะตัดแบบนี้กันนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด3คู่นะคะ 3คู่ด้วยกัน เราตัดแบบนี้อีก1ชิ้นนะคะ ตรงกลีบดอกนี้เราจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ พับครึ่งเลยนะคะ แล้วก็ตัด ก็ประมาณ 12 เซนนะคะ เนี่ยประมาณ 12 เซน แล้วเราก็พับครึ่งนะคะ พับครึ่งอีกครั้งหนึ่ง ใช้กรรไกรค่ะ มาตัดนะคะ ตัดเหมือนเดิม คือ ตัดปลายแหลม แล้วก็โค้งขึ้น ตัดปลายแหลมแล้วก็โค้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ตัดเหมือนกันค่ะ ตัดโค้งลงไปแบบนี้ค่ะ เหลือไว้นิดนึงนะคะ เราจะไม่ได้ตัดสุดนะคะ เพราะว่าถ้าตัดสุดนี่กลีบดอกไม้ของเราจะขาดจากกันนั่นเอง ตรงนี้เราก็ตัดผ่ากลางเลยค่ะ เราก็จะได้มาแบบนี้นะคะ 1คู่นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าตัดขาดนะ เมื่อเราได้แบบนี้เราก็ใช้กุญแจมาดัดเลยนะคะ ดัดทั้งสองด้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเตรียมกลีบดอกไม้เราใช้แค่3ชิ้นนะคะ3ชิ้น 3ชิ้นของเรานี้ก็ได้ตั้ง6กลีบแล้วนะคะ เราได้มาประมาณนี้นะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียม ใบนะคะ ใบเราใช้ริบบิ้นทำค่ะวันนี้ เป็นริบบิ้นเบอร์2นะคะ ตัดมาประมาณ5เซนครึ่งค่ะ แล้วก็ตัดปลายแหลมด้านหนึ่งนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ตัดแบบนี้เลยนะ ริบบิ้นที่เราใช้เป็นตาละครังนะคะ เบอร์2ม้วนเล็กนี่12บาทนะคะ12บาท15บาท บางทีบางร้านก็ขาย15บาท เรามาทำเกสรก่อนนะคะ คือเราจะม้วนเหมือนเดิมค่ะ ม้วน แบบนี้นะคะ แต่ต้องใช้ปืนกาวด้วยนะคะ ใช้ปืนกาวแต้มตรงนี้ค่ะ แต้มด้านที่เราไม่ได้ตัดนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆจนสุดปลายหลอดนะคะ ม้วนไปแล้วก็แต้มกาวไปด้วยนะคะ ค่อยๆม้วนเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนที่เรากำลังม้วนเนี่ยก็ระวังร้อนด้วยนะคะ เพราะกาวนี่แหละ <laughs> นะจะติดมือติดนิ้วเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ร้อยกาวแห้งนะคะ เมื่อเราม้วนเสร็จแล้วนะคะ รอกาวแห้งสักครู่หนึ่ง แล้วเราก็มายีนิดหนึ่งนะคะ ให้เกสรเราฟูออกมานิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลย และเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกลีบนะคะ กลีบดอกไม้ของเรามาติดกับเกสรนั่นเอง แต้มกาวด้านหลังนะคะ แล้วก็นำมาติดตรงกลางเลยแบบนี้ค่ะ ร้อยกาวแห้งนะคะ กาวแห้ง อย่าลืมนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ช่องนิชาเหรียญโปรยทานด้วยนะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ตรงนี้ถ้ากลีบของเรายัง ดัดไม่สวยเราก็ดัดใหม่ได้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องแต้มกาวตรงนี้ค่ะ แต้มกาวด้านในนะคะ เดี๋ยวเราต้องแต้มกาวด้านในนะ นิดเดียวนะคะ เพื่อที่จะนำกลีบของเราเนี่ยไปติดกับเกสรนั่นเอง แต้มทีละข้างค่ะ เพราะเราต้องรอให้กาวแห้งก่อน แล้วก็มาทำอีกหนึ่งข้างนะคะ อีกหนึ่งด้านนั่นเองค่ะ ชิ้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ติดชิ้นที่2ค่ะ ชิ้นที่2เราก็เหมือนเดิมนะคะ แต้มกาวก่อนด้านหลัง แล้วก็นำชิ้นที่2มาติดเลย เรายังไม่ได้ติดกึ่งกลางนะคะ เราจะต้องติดให้ เขาเรียกว่าเป็นเว้นกะระยะนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่ไปให้ได้3กลีบนะแบบนี้ค่ะ คือเราต้องกะระยะให้ได้6กลีบอ่ะ พูดผิดนะคะ 3ชิ้น6กลีบด้วยกันนะคะ 3คู่เนี่ยมี6กลีบนะคะ เราก็กะระยะให้ดีเลยค่ะ ชิ้นที่3ก็เหมือนกันนะคะ แต้มกาวด้านหลังก่อน แล้วเราก็ ร้อยกาวแห้ง เมื่อกาวแห้งเราก็นำกลีบของเราเนี่ยมาติดตรงนี้พอดีเลยเห็นไหม ตรงช่องว่างนะคะ อันนี้เรากะให้ดีนะคะ ตอนที่เราจะติดกลีบเนี่ย เพราะว่าเราต้องกะให้ได้ ติดเสร็จแล้วเนี่ยคือได้6กลีบนั่นเองค่ะ ร้อยกาวแห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะติดใบกันค่ะ เมื่อเราติดกลีบดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ นี่ได้มาแล้วนะ สำหรับดอกไม้ของเรา เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาติดใบกันนะคะ อันนี้เรา ดูก่อนนะคะ ถ้าใบกีบใบไหนไม่ใช่ใบไหน กีบไหนยังงอนไม่สวย ยังดัดไม่สวยเราก็ดัดใหม่นะคะ ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะคะ ใบเราก็จะติดตรงนี้ค่ะ ระหว่าง2กลีบตรงนี้นะคะ แต้มกาวก่อนนั่นเองค่ะ ก็คือมือคือเหมือนเดิมอะติดสับหว่างไปนะคะ สับหว่างแล้วก็วางกลีบดอกไม้นั่นเองค่ะ ติดไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้ง6กลีบเลยนะคะ ใช้วิธีเดียวกันก็คือ แต้มกาวตรงนี้นะคะ ติดสับหว่างไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ติดใบครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง6ใบนะคะ 6ชิ้นด้วยกัน เราก็ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าชิ้นไหน ใบไหนนะคะ ยาวเกินไปเราก็ตัดกันออกได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับดอกไม้นะคะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เดี๋ยวเราต้องติดนะคะ ที่เก็บเหรียญของเรานั่นเองค่ะ และนี่คือที่เก็บเหรียญของเราค่ะ ที่เราพับไว้แล้วหรือสานไว้แล้วนะคะ ไปดู คลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ในการสานที่เก็บเหรียญนะคะ เราก็ใช้สีม่วงเหมือนกันนะ เนี่ยสีม่วงนะคะ ดอกไม้ก็สีม่วง แต่ที่เก็บเหรียญก็จะเป็นสีม่วงแก่ๆนิดนึงนะคะ เป็นเบอร์3แบ่งครึ่ง แล้วก็นำมาสานค่ะ ให้เป็นลูกตะกร้อ เราก็ใส่เหรียญไปนะคะ ใส่เหรียญไปแล้วก็ แต้มกาวค่ะ ตรงนี้เลย เราก็นำดอกไม้มาติดกันนะคะ กับที่เก็บเหรียญของเราค่ะ รอให้กาวแห้งนะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเหรียญโปรยทานที่เราทำกันในวันนี้ดอกไม้อีกหนึ่งชนิดเลยนะคะ ดอกใหญ่เราก็ต้องใช้ที่เก็บเหรียญเป็นแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมลองทำดูนะ ทำได้ไม่ยาก <laughs> ทำได้ไม่ยากทำได้ง่ายทำก็น่าจะไม่ยากจนเกินไปนะคะ สีฟ้าเราใช้หลอดที่มีลายค่ะ ลายขาวๆก็เลยดู มีลวดลายนิดหนึ่งนะคะ สีม่วงเป็นหลอดที่ไม่มีลายเลยนะคะ แต่ก็สวยทั้งคู่นะคะ เพราะว่า เป็นฝีมือของเราเองค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องนิชาเหรียญโปรยทานด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกัน เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ